ดีไซน์โปรแกรมให้ตัวเองนะครับ ฝึก HIIT นะครับ Burpee นะครับ ผมจะเปิดด้วย ยี่สิบ ครั้งนะครับ ปกติเราจะเปิดด้วย สิบ ครั้งในทางผมแล้วก็แล้วก็พักครับตามสภาพร่างกายของแต่ละคนนะครับ ก็เรามาเริ่มกันแล้วนะครับ ครั้งที่ไหนก็นับเอาเองนะครับ ยี่สิบ ครั้งแล้วก็ผมก็จะพักนะครับ หนึ่งนาที หนึ่งนาทีครึ่ง สองนาทีไม่เกินประมาณนี้ครับ ตามสภาพร่างกายของแต่ละคนนะครับ ก็ลอง challenge สนุกสนุกดูนะครับ ยี่สิบ ครั้งก็ถือว่าเหนื่อยนะครับ ก็การฝึกพุงหลังเนี่ยครับ ผมได้ทำทำคลิปวิดีโอให้ให้ดูนะครับ ว่าตั้งแต่คนที่จากพื้นฐานคนที่เพิ่งฝึกยันก็คือตั้งแต่ง่ายระดับกลางแล้วก็ระดับ advance นะครับ ซึ่งฝึกลักษณะผมเนี่ยครับก็คือวิดพื้นจริงๆ ชักเข่าขึ้นมากระโดดยกขาสูงนะครับ สำหรับคนใหม่ก็ก็ให้ใช้มือค้ำนะครับ ถ้ายังวิดพื้นไม่ได้นะครับ แล้วก็ชักเข่ากระโดดขึ้นมายืนนะครับ แต่ถ้าก็คือถ้ากระโดดขึ้นได้ก็ให้กระโดดนะครับ เราก็จะพักกันนะครับ ก็ผมจะพักประมาณนักนาทีนาทีครึ่งไม่เกินเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวพอเราพักครบตามจำนวนนะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ เราต้องมีคือเราต้องมีกฎเกณฑ์ของเรานะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะพักตามอำเภอใจนะครับ เช่นคุณจะพักหนึ่งนาทีก็พักหนึ่งนาที แล้วก็ฟังร่างกายให้เป็นนะครับ ถ้าหนึ่งนาทียังไม่ฟื้นก็ไว้สักพักหนึ่งก็สักหนึ่งนาทียี่สิบ